สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC ใจดีทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะแม่ควานก็ได้ไปเก็บผักบุ้งมานะคะแม่แม่ขา <laughs> ก็ มาถ่ายทอดวิถีชีวิตในแต่ละวันของครอบครัวน้องนาตยาพี่วาสนาให้แม่แม่ได้รับชมกันนะคะ ในช่วงยามเย็นนะคะ วันนี้ก็หลังจาก อะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ งานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แม่ควานก็ได้ไปเก็บผักบุ้งมาเตรียมนะคะพรุ่งนี้ก็จะขายขนมจีนน้ำยานะคะ ขนมจีนข้าวปุ้นก้อยจ้ะแม่แม่จ๋าทางนู้นนะคะ ชิคเก้นฮะเจ๊งเจ๊งครับ ขอถุงปุ๋ยหน่อยลูกขอถุงปุ๋ยให้พ่อหน่อยเลย ทางนู้นค่ะ คุณพ่อควานก็เผาถ่านค่ะแม่แม่จ๋า เผาถ่านนะคะ สมุนก็ตามค่ะแม่แม่ค่ะ สมุนก็ตามนะ <laughs> ข้าวปุ้น ข้าวแป้ง ข้าวปั้น <laughs> คุณพ่อก็ เผาถ่านนะคะ เผาถ่านไว้ให้นะคะ อัดยายซื้อขนมยายนะคะแม่แม่ค่ะ <laughs> ก็น่าจะได้อยู่หนึ่งถุงปุ๋ยนะคะ เผาไปรอบแรกนะคะ ก็มี บางตัวนะคะ ที่ไหม้บางตัวก็ยังไม่ไหม้นะคะ เพราะว่าพ่อควานปิดเร็วโอ้พอดีเลยควันมาทางนี้เนาะค่ะเนาะ พอดีเลย
สวัสดีครับ
ก็เป็นบรรยากาศที่บ้านนะคะของนัตยาพี่วาสนานะคะแม่แม่ค่ะ อากาศสดชื่นนะคะ แม่ควานก็ไปเก็บนู่นค่ะแม่แม่ค่ะผักบุ้งทางนู้นเลยนะคะ ตรงอุ้มใหม่ใหญ่ๆผุนจ้าแม่แม่จ้าอุ้มใหม่ใหญ่ๆค่ะแม่ควานไปเก็บผักบุ้งมานะคะ
ใครมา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  ใครมา
อาจารย์เอ สวัสดีค่ะยังสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแม่แม่ยัง ไหนข้าวแป้งนี่ข้าวแป้งค่ะแม่แม่จ๋านี่ข้าวแป้ง ไหนข้าวปุ้น อันนี้ข้าวปั้นครับข้าวปั้น ผมชื่อข้าวปั้นครับ หนูชื่อข้าวแป้งค่ะ ไหนข้าวปุ้นล่ะลูกข้าวปุ้นข้าวปุ้นสวัสดีข้าวปุ้นสวัสดีค่ะยัง ข้าวปุ้นสวัสดีค่ะยังข้าวปุ้น ข้าวปุ้นสวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะ ข้าวปุ้นสวัสดีค่ะ <laughs> ก็ เป็นบรรยากาศบ้านน้องนาตยาพี่วัสนานะคะแม่แม่จ๋ามาถ่ายทอดให้แม่แม่ได้รับชมกันนะคะ ไหนบิ๊กซีบิ๊กซีแล้วแป๊กไปไหนล่ะลูก เอาถ่านเอาถุงมาเก็บหน่อยเดี๋ยวฝนตกใส่จำพรุ่งนี้จะไม่ได้ มีถ่าน นี่นะคะ ก็เป็นถ่านที่พ่อควานเผานะคะ นี่นะเป็นถ่านอยู่นะคะแม่ค่ะ นี่นะคะ <laughs> เดี๋ยวจะได้เจาะอีกถังหนึ่งเนาะพ่อควานเนาะ โอ้พอดีเลยควันไปทางนู้นนะคะ ไม่ได้เข้าไปทางบ้านนะคะ ควันทางนู้นพอดีเลย ก็พอได้ใช้นะคะแม่ๆค่ะพ่อแม่ควานก็ ขายข้าวปุ้นก้อยนะคะ ก็ เอาถ่านนะคะเป็น ในการอุ่นด้วยนะคะแม่ๆค่ะอุ่นน้ำยาอุ่นปลาร้านะคะ สองสาวก็อยู่ทางนู้นค่ะก็เป็นวิถีชีวิตของครอบครัวน้องนาตยาพี่วาสนานะคะ มาถ่ายทอดให้แม่ๆได้รับชมกันนะคะ ก็ค่อยๆเป็นค่อย ๆ ไปในการทำงานนะคะ แม่จ๋าก็อาจจะ เรียกว่า งานหลาย ๆ อย่างนะคะ นี่ก็เป็นต้นมะพร้าวนะคะ ที่แม่ควานได้มาเริ่มปลูกนะคะ <laughs> นี่นะคะแม่ๆขานี่กล้วยก็กำลังขึ้นเลยนะคะ หลังจากฝีมือพี่วาสนาดึงนะคะแม่ๆค่ะ <laughs> ตกน้ำนะลูก แม่ควานก็ปลูก ถ้ามีคะแนนแม่ควานก็จะซื้อเพิ่มนะคะ ก็จะปลูกรอบนะคะเผื่อ อนาคตข้างหน้านะคะนาตยาวาสนาก็จะได้ทานนะคะ ทางมะพร้าวด้วยนะคะแม่ๆค่ะ ส่วนฝั่งทางนู้นนะคะ ที่แม่ควานเป็นว่างๆนะคะแม่ควานก็จะไปซื้อนะคะเมล็ดพันธุ์หญ้ามาหว่านนะคะแม่ๆค่ะ ก็เป็นบรรยากาศนะคะ บ้านน้องนาตยาพี่วาสนาจ้า <laughs> มาเด้อแม่ๆจ้านะคะ คุณพ่อคุณแม่ท่านใดนะคะ อยากมา เรียกว่ามารับชมวิถีชีวิตนะคะ แบบบ้านๆนะคะ อากาศสดชื่นนะคะแม่ๆจ๋ากับบ้านน้องนาตยาพี่วาสนาก็กราบเรียนเชิญได้เลยนะคะพ่อขวัญแม่ขวัญก็ยินดีต้อนรับนะคะคุณพ่อคุณแม่ FC ใจดีทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุก ๆกำลังใจนะคะแม่ๆจ๋าที่ มอบกำลังใจนะคะ คอย support นะคะคอยช่วยเหลือครอบครัวน้องนาตยาพี่วาสนามาโดยตลอดนะคะ ก็เป็นชีวิตแบบ พอเพียงนะคะแบบอบอุ่นนะคะ ก็บางเวลานะคะบางช่วงนะคะอาจจะจำหน่ายผลไม้นะคะ พอได้มีคะแนนเก็บนะคะในการจ่ายค่าตัวพี่วาดค่ะแม่ๆจ๋า <laughs> ก็ฝากทุกท่านนะคะคอยเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องนาตยาพี่วาสนาด้วยนะคะ ก็จะมีอาชีพนะคะ อย่างอื่นนะคะหาเสริมมาเรื่อยๆนะคะแม่ๆจ๋าหาเสริมมาเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณแม่ๆนะคะที่เรียกว่ามอบนะคะ บ้านอุ่นรัก FC น้องนาตยาพิวาสนาให้นะคะ ขอบคุณทุกๆท่านขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ต่อแต่นี้ไปนะคะถึงแม้ฝนฟ้าจะตกนะคะ ลูกๆนะคะ น้องนาตยาพิวาสนาก็ไม่ได้ตากฟ้าตากฝนแล้วนะคะแม่ๆค่ะ <laughs> เก็บใส่เลยค่ะ เดี๋ยว ข้าวแป้งข้าวแป้งเดี๋ยวจะเป็นข้าวถ่านนะลูก ข้าวแป้ง แล้วแป้งจะเก็บถ่านช่วยแล้วลูก ได้ถุงปุ๋ยหนึ่งไหม ถุงปุ๋ยหนึ่ง ต่อได้ไหมคะ ขายเท่าไหร่คะถุงปุ๋ยหนึ่ง
120อะเนาะ
ต่อได้ไหมคะ100คะแนนได้ไหม
ต่อกันพอครับ น้ำตุ้นคาถังอยู่ครับ
<laughs>
ต่อได้ครับกันเองครับ คุณลุงบอก
ดูข้าวแป้งจะเป็นข้าวถ่านแล้วเนี่ย
คุณลุง ที่ตลาดบอกว่า ไก่เอาใส่ถุง พลาสติกประมาณเนี้ย
6 คูณ 14ใช่ไหมคะ
ที่เขาใส่ผักกันอ่ะ
ค่ะ6 คูณ 14
ถุงร้อนอ่ะ นั่นละ เขาขายกัน35เอ้ย60 70คะแนนเนี่ย เขาใส่ถุงแบบนั้น
เพลงอย่างนี้มันไม่เป็นไรแล้วพ่อเนาะ เพลงอย่างนี้เป็นไรไหมไม่เป็นไรหรอกนะคะ
เนี่ย บอกเพื่อน โอ้ยถอยเร็วถอยเร็วถอยเร็ว
ไปให้คุณพ่อคุณทำงานเดี๋ยวแม่ก็จะไป เด็ดผักบุ้งต่อนะคะ ไปลูกปะ
ไปลูกไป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 เร็ว
มาลูกปะ
แม่ไปแล้วแม่ไปแล้วแม่ไปแล้ว
ข้าวแป้งข้าวแป้งข้าวปุ้น ข้าวปั้นไปลูกปะ นี่นะคะก็เป็นถังเดี๋ยวพวกนี้นะคะใช้เป็นไม้เผาถ่านได้หมดเลยนะคะแม่ค่ะก็ค่อยๆทำนะคะแม่ขวัญก็ได้เก็บฟักทองนะคะที่เกิดนะคะจาก สองสาวได้ถ่ายมูลไว้นะคะนี่นะคะก็ค่อยๆเก็บนะคะแม่ค่ะ นี่นะคะก็เป็นลูกฟักทองนะคะเดี๋ยวก็จะได้เก็บแล้วนะคะ ก็เก็บไปส่วนหนึ่งแล้วนะคะ ข้าวปุ้นกลับมาลูกข้าวปุ้นกลับมา สองสาวก็ คุณพ่อพาไปเดินเล่นแล้วนะคะก็เลยมาเผาถ่านนะคะแม่ขวัญก็ไปเก็บผักบุ้งนะคะแม่ค่ะ ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่เข้ามารับชมนะคะวิถีชีวิตของครอบครัวน้องนาตยาพิวาสนานะคะแม่จ๋านะคะครอบครัวน้องนาตยาพิวาสนานะคะพ่อขวัญแม่ขวัญก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะคุณพ่อคุณแม่ FC ใจดีทุกท่านเลยนะคะที่คอยสนับสนุนคอยเป็นกำลังใจให้อยู่ตลอดเวลานะคะแม่จ๋านะคะก็ เป็นวิถีชีวิตนะคะในแต่ละวันนะคะที่ได้มาถ่ายทอดนะคะอาจจะเรียกว่าไม่ค่อยมีคอนเทนต์อะไรที่โดดเด่นนะคะ <laughs> ก็มีแต่ชีวิตแบบบ้านๆนะคะแม่จ๋านะคะอยู่แบบชีวิตแบบพอเพียงนะคะเรียกว่าอบอุ่นนะคะอุ่นรักนะคะแม่จ๋าอุ่นรักนะคะขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เอาอะไรมาเล่นในลูก นาตยาอะไรมาเล่นในลูก พ่อควานแม่ควานก็นอนอยู่เป็นเพื่อนลูกๆนะคะ มันเป็นเพื่อนนาตยาวาสนานะคะ อยู่ตรงนี้นะคะแม่ๆค่ะช่วงกลางคืน ก็ภาวนาอย่าฝนอย่าตกเด้อนะคะ ถ้าฝนตกก็สาดนะคะ <laughs> ก็นอนอยู่ตรงนี้นะคะ ค่ะสำหรับ คลิปนี้นะคะแม่ควานก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามากดไลค์นะคะขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ บ้านน้องนาตยาพี่วาสนานะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่ควานขออนุญาตจบคลิปก่อนนะคะเดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่ได้พลาดไลฟ์ต่อๆไปคลิปต่อๆไปกับบ้านน้องนาตยาพี่วาสนาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้ายังไงลูกสวัสดีจ้าบ๊ายบายยังไงบ๊ายบายแม่ๆก่อนบ๊ายบายแม่ๆก่อนเร็วๆอ่ะบ๊ายบาย เก่งค่ะ ฝากสองสาวนาตยาวาสนาไว้ในอ้อมใจแม่ๆทุกท่านตลอดไปด้วยนะคะ สวัสดีจ้า